มารับภารกิจมั่งก็ไพ่มือนี่ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นี่ก็อาจารย์ไง เดี๋ยวเมนเดี๋ยวจะฝากติงคิง หมองรอยจะฝากติงคิง เบิร์ดพี่เล็กเซียวขึ้นไล่เลยก็ไพ่สองก็ไพ่ก่อนนี่ ให้ลูกน้องแกใส่ เขาได้อยุบละเม่น เขาได้บ่ล่ะมันจะว่าค่าสายไฟที่บาทเราใส่ เข้าไปด้วยกันเลยบ่ เหยียบพระไทยจะคล้องเรื่องนี้ก็ได้ ถึงฝนจะตกเราก็ทำงานได้พี่น้องเลยมีงานทำอยู่บ่ได้ขนดินกับมาขนกอไผ่ก็ได้ หน่อไม้เยอะแยะ ไปไล่ได้ลูกพี่ อ๋อ บ่เกิงบ่เกิงลูกพี่บ่เกิง เออ เฮ้ยทำไม ยิก พ่อพ่อพ่อ ฟังพี่พี่ฟังพี่เขาว่าฟังพี่ ว่า ตุลกอ <laughs> จะไปเบียดคางพูนเขาว่า ฟังพี่ฟังพี่ มันจะดำออกบ่ละเม่น มันจะเทออกบ่ละบาดนี่พ่อเราว่าไป ไป จะดำออกบ่ อืมจะจีว่าบาดนี่ไอ้
มันดำหวานแต่ว่าในบ้านนี่แหละ
<laughs> ระวังกอรถเขาเด้อ ไป โอ้บ่มีดศีลงานนี่มันสิล้มรถรถ งาไพ่ไหม ไปไปพวก อาญาอาญาสินไปเลยบัดนี้ ออกจากสายไฟเลยพี่น้องผมกลัวอยู่สายไฟเต็มเลย ดีดกระจกเจ้าของรถด้วยพี่ ฟาดหน้าตัวเองดิ มาบริลี่ล่าหลายเด้อลูกพี่ ทูบจุดทูบจะว่าใหม่ว่าเบิดอยู่ เบิดไปละกอนึงแล้ว เราต้องหลบรถซาเล้งก่อน อืม ขวดห้างไปแล้วแต่ว่ามีมีดสินงานใครอยู่ ไม่ได้มีดมานำนะ ซึ่งนี่เขาปลูกบ่เขาบ่ได้ปลูก
เลยครับ
เขาปลูกหรือบ่ได้ปลูกปลูกกันบ่
ผมปลูกแล้วที่แรก
อืม
จัดไฟมาจัดเขาที่ปลูกมันโกงไว้
หอบบ่ขึ้นเนี่ย ไป ผ่านที่ออกบ่บัว ลองลองมาก่อน ขั้นนี้บ่หลายทั่วขั้นขั้นน้องหันนั่นมัน หันเต็มกอเลย ต่อยังเลยลูกพี่ อืม เฮ้ยภาษาต้นข้าหักคือกระได อืม บ่ตีน้องใหม่ บ่ตีน้องใหม่ตัวใหม่ตัวน้องงาม ไปเดินนาน เอาได้ลูกพี่ เอาแจ้งข้างลูกน้องแล้วเข้าไป ยกเว้ยมาทางนี้เลย อืม อืม คุณ น้องใหม่เกดีอยู่ เอาบ่ละว่า <laughs> เอาบ่น้องใหม่ละว่านี่น้องใหม่
บ่นอนนั่งหลายแห้ง
ใส่
เย้น่ะนอนนึงไปน้ำเงายังไหลต้นนอนไม่ขาวๆเจ็บก่อน
บ่มีดซับเอาเว้ย บ่มีดซับเอาเว้ย
โอ้ยก็บิดก็หักด้วยล่ะ บิดก็บิดรอบเนี่ย
โอ้ย แต่นอนนั่งดินไปน้ำไปน้ำรถเตะ
เฮ้ยกูก่อนมันก็มีเบิดกูก่อนละนอนนั่งมึงมึงก็
นอนนั่งดินแล้วว่า เออฝนก็ได้อื้อ ฮะ มันหักแล้ว โดนมาแล้วโดนมาหากินน้องใหม่แล้ว ฝนเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้ว เขามีนอนหรอพี่ อืม ปล่อยเพิ่นเอาบ่นี่
ทั้งบ่เอาละเพราะว่า ย่ำนั้นผมตัดไปสาบไปซื้อนะ
อืมแต่ว่าบ่ได้มาฉีดยาบ่ใส่ปุ๋ยบ่
บ่บ่ได้ฉีดยาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้เซา
อืมเพิ่นบ่ให้เซา
อยากที่ขายเพิ่นบ่ให้เซาเพิ่นอยากเพิ่น
อันนี้เพิ่นสิขายตินี่
ครับ
โอ้เพิ่นตีออกไม้แล้วสิขายติ จักไรอยู่นี่
ล็อกละสามไร่ สามไร่กว่า
บ่ได้บ่ได้ขายเบิดแม่นบ่
ขายเบิดแต่ว่านี่ล็อกหลักนึง
โอ้นี่ลักหนึง
นี่ล็อกนึงไปฮอดนั่นล็อกสองไปฮอด
จักล็อกอยู่นี่
สามล็อก
เออ
หนึ่งสองสามสี่ล็อก
ล็อกละจักไร
ล็อกละสามไร่
เพิ่นขายไรจักบาท
แล้วก็ไร่ละห้าแสน
ในละห้าแสน บาทตัวคือว่าแพง
ล้านกว่า
<laughs> ล้านกว่าสามไรก็
ล็อกละล้านกว่า
สามไรก็สามล็อกก็ล้านห้า สนใจมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขาย สามไรเป็นบ่ สามไรล็อกละห้าแสนก็ถือไรละจักบาทไรละ ไรละแสน แสนห้าแสนหก
ไร่ละ ไร่ละห้าแสน
ไรละห้าแสนบ่มันล็อกละห้าแสนบ่
บ่ไร่ละห้าแสน
ไรละห้าแสน ไรละห้าแสนกับแปลงนึงก็ล้านห้า เบาเด้อพี่เบาเด้อสายไฟ สายไฟลูกพี่สายไฟ อันตราย เป็นงานเวียนก็ต้องระวังด้วยกับสายไฟ มาเรื่องไรละหาแสนแล้วว่า มีนี่ประมาณ
อ๋อสิบสองไร
ฮะ
มันสิบสองไรสี่หรอก
สิบสองสิบสองไรเห็นปะ นากว้างนากว้างก็สิประมาณพอเส้นบ่ถึงบ่ถึงเส้นว่าเนาะ เลยครับเว้ย นากว้างประมาณ สามสิบเมตร แต่ทางยาวยาวมันบ่ ยาวก็อยู่ประมาณจักสองเซนสามเซนนี่มั้ง ยาวอยู่ดอกทางยาวเพราะว่ามันสามไรนากว้าง ปรับปรุงวิสัยทัศน์แล้วก็สิขายแล้วว่าพอก็ไผ่เอาหยังออกแต่ว่าสายไฟถึงเลย วันนี้มันอันตรายอันตรายสายไฟสิลูกพี่ มันคุ้มลงมาเลยไหม อืม เออ ใจเย็นด้วยลูกพี่งานแบบนี้ต้องใจเย็นๆ อืมเบิ่งมุมกว้างๆกำลัง ลูกพี่ได้งานแต่เนี่ยบ่มีบ่มีงานหมูดอกได้งานหยาบๆแน่หน่อย พองานหมูหมูลูกพี่เราบ่เฮ็ดแล้วว่าเรามันง่วงนอนแล้วว่า อืมเฮ็ดงานบ่เร้าใจมันง่วงนอนแล้วว่า เฮ็ดแบบนี้ง่วงนอนบ่ได้เลยนี่ ง่วงนอนสายไฟขาดเลยนะเอาดีๆลูกพี่เด้อ เออเออ มันจะจื้อบ่แปดเดือดเตือนบันนี่ อืม เออ เออ เปลี่ยนดีไปยัง อืม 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 เบาพี่เบา เครือใหม่มันจอง เออ นี่กอเดียวเนี่ยนะที่คุ้มกอผมก็ว่าคุ้มมาไหน เออโอเคผ่าน ผ่านลูกพี่ผ่าน ผ่านแล้ว พอก่อนออกมานอก เร็วเลย น้องใหม่หลายเลยหังว่ามีแนวมาสับเอา นอนั่งดินเพียบเลยแล้วว่า อืม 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 มาเดินหน้าตามมาดูพี่ เออ ดีดีที่คนนี่เนาะ อืม เคลียร์หาหน่อใหม่บ่ดูพี่ อืม อืม เอาขี้ดินออก หน่อใหม่หลายเลยผมว่าเขาไปเอาดอก อืม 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 โอ้ขันหอบเส้นเบิดรถนี่คือสิเทดำบ่ลงดอกพี่เอ้ย ไปแล้วดึงออกไปแล้ว แยกชิ้นส่วนแล้ว ต้องแยกชิ้นส่วนมันเลยไม่งั้นมันดำไม่ออก ลูกน้องยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ เอาคลิปหน้าพอกันไหมเถอะนะ คลิปนี้ยาวแล้วสิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวพี่มาเบิ้งถ้าเบิ้งบาทเราใส่รถ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ